นะครับตอนนี้ก็คงจะเห็นชัดว่าภัยธรรมชาติมาอย่างหนักในหลายพื้นที่เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากวันที่ สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระยะเวลาหลังจากนั้นมาไม่เกิน สี่สิบห้า วัน ทุกอย่างก็ทยอยเกิดขึ้นฮะภัยธรรมชาติแบบนี้ในประเทศไทยกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าจะอยู่ที่ประมาณวันที่ สิบเจ็ด นะครับก็อากาศก็จะหนาวเย็นแล้วก็จะกลับมาเข้าสู่สภาวะปกติในประเทศไทยโอกาสที่จะเกิด ภัยการเมืองอีกรอกเหมือนสหรัฐอเมริกาค่อนข้างเป็นไปได้สูงมากนะครับในเชิงสถิติ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า และสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาและก็ปรากฏการณ์แปลกๆโดยเฉพาะภัยธรรมชาติที่กำลังเกิดขึ้น ทั่วโลกฮะทำให้อากาศหนาวถึงหนาวจัด นะครับบางประเทศถึงกับหิมะตกอย่างลาวนะครับอย่างเกาหลีใต้และอีกหลายประเทศเลยทีเดียว นะครับมาเริ่มต้นที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โผล่เป็นครั้งแรก พร้อมปฏิเสธนะครับรับผิดชอบเหตุโจมตีรัฐสภานะครับไม่หวั่นถูกถอดถอนขู่กรรม จะกลับมาไล่ล่าโจไบเดน นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาปฏิเสธความรับผิดชอบ ใดๆ นะครับต่อการบรรดาผู้สนับสนุนของผู้บุกโจมตีอาคารรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว <coughs> ที่แล้วนะครับระหว่าง นะครับปรากฏตัวต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เกิดนะครับเหตุการณ์ระบุคำปราศัยของเขา นะครับก่อนเกิดเหตุ เป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้ว พร้อมเย้ยไม่หวั่นถูกถอดถอนตามบทบัญญัติแก้ไขธรรมนูญที่ ยี่สิบห้า เชื่อสุดท้าย แล้วมันจะกลับมาไล่ล่าโจไบเดนซึ่งขณะนี้ในสหรัฐอเมริกาก็มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะและเชื่อว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น ตอนนี้นะครับสถานทูตไทย ได้มีการประกาศเตือนคนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาว่าในช่วงการสาบานตนของโจไบเดนนั้นอาจจะเกิดความรุนแรงและจะมีการชุมนุมเกิดขึ้น ห้าสิบ รัฐนะครับทั่วสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ YouTube ก็สั่งแบนช่อง YouTube ของทรัมป์ นะครับอ้างยุยงให้เกิดความรุนแรง นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า YouTube ออกแถลงนะครับสั่งแบนช่องทางการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์ และมีสิทธิ์ขยายเวลา <coughs> เวลาให้อาจจะนานกว่านั้น สั่งโทษแบนฐาน ช่องทางทรัมป์อัปโหลดคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาทำให้เกิดความรุนแรงฮะก่อนหน้านี้ Facebook กับ Twitter ก็แบนทรัมป์ไปอย่างถาวรแล้ว นะครับรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์นะครับแห่งสหรัฐอเมริกาลั่นไม่เห็นด้วยกับการถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยันไม่ใช่เป็นทางออกที่ดีที่สุด รองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์นะครับของสหรัฐอเมริกาบอกกับแนนซี่ เพโลซี นะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาว่าตนเองไม่เห็นด้วย นะครับกับการใช้อำนาจตามบทบัญญัติ แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบห้า ปลดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกจากตำแหน่ง หลังจากที่ม็อบเชียร์เขานะครับบุกเข้าไปทำการก่อการจลาจลในรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ล่าสุดมีสสรีพับลิกันอย่างน้อยสามคน นะครับได้ประกาศตัวแล้วว่าจะโหวตสนับสนุนการถอดถอนทรัมป์นะครับเพื่อให้ทรัมป์ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับการยุยงให้ผู้สนับสนุน เดินขบวนปิดล้อมสภานะครับและยังเรียกร้องให้คนเหล่านั้นต่อสู้ ก่อนจะเกิดเหตุ ชุลมุนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้ารายนะครับในสหรัฐอเมริกาและถูกจับกุมไปมากกว่า นะครับ ห้าสิบห้าราย นะครับเหตุการณ์จลาจลที่ทำให้สภาของสหรัฐอเมริกานะครับ ส่งผลทำให้ตอนนี้สหรัฐเกิดความอ่อนแอและทำให้ นำไปสู่คำถามว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยของอเมริกันจะเดินไปทิศทางไหน นะครับเหตุการณ์การสนับสนุนของทรัมป์ที่บุกที่รัฐสภา นะครับความพยายามที่ทำรัฐประหารยึดอำนาจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองทำให้ฐานะ ของสหรัฐอเมริกาบนเวทีระหว่างประเทศอ่อนปวกเปียกลงจนถึงขั้นระดับรากฐานและทำให้เกิดคำถามว่าประชาธิปไตยอเมริกันจะแก้ไขข้อบกพร่องผิดพลาด ฉกาจฉกรรจ์ในตัวมันเองได้อย่างไรเป็นบทวิเคราะห์ของสื่อมวลชนเป็นสื่อต่างประเทศที่มีการวิเคราะห์เรื่องนี้ ทั่วโลกทำการจับตานะครับการเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับติดอาวุธคนติดอาวุธครึ่งหมื่นล้อมรัฐสภาก่อนพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับบรรดาผู้สนับสนุนและหัวรุนแรงที่สนับสนุนทรัมป์ นะครับติดอาวุธหลายพันคนมีแผนปิดล้อมสภาสหรัฐอเมริกาก่อนพิธีสาบานตนนะครับของโจไบเดนประธานาธิบดีคนต่อไป นะครับจากการเปิดเผยของสมาชิกสภาคองเกรสคนหนึ่งนะครับเข้ารับฟังรายงานสรุปเกี่ยวกับภัยคุกคามใหม่ที่มีผลต่อสมาชิกสภานะครับและต่อตัวอาคารรัฐสภาคองเกรสนั่นเองนะครับรายงานบอกว่าเขาพูดถึง พวกชาตินิยมติดอาวุธจำนวน สี่พัน คน นะครับจะเข้าทำการปิดล้อมรัฐสภาและขัดขวางไม่ให้สมาชิกเดโมแครตรายใดเข้าไปในด้านในนะครับ คอนอแลมนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเดโมแครต รัฐเพนซิลเวเนียได้ให้สัมภาษณ์กับรายการ New Day ของสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น นะครับและพวกเขาเผยแพร่กฎการปะทะ นะครับหมายถึงตอนที่ควรยิงหรือไม่ควรยิง ดังนั้นคือกลุ่มจัดตั้งที่มีแผนอย่างใดอย่างหนึ่งพวกเขาตั้งใจจะทำในสิ่งที่เขากำลังทำ เพราะผมคิดว่าในความคิดของพวกเขาเองพวกเขาคือผู้รักชาติและพวกเขาพูดถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สถานการณ์จะรุนแรงมากขึ้นจนมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เหตุการณ์น่าระทึกก่อนหน้านี้บราซิลก็สั่งยกเลิก นะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของจีนอ้างว่ามีคุณภาพไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันก็ลือกันหนักนะครับว่าวัคซีน วัคซีนของจีนนั้นมีคุณภาพหรือไม่คราวนี้บราซิลแถลงยืนยันวัคซีนที่ไทยจะซื้อมีประสิทธิภาพแค่ ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น วัคซีนโควิด สิบเก้า หรือวัคซีนสายพันธุ์ใหม่ที่พัฒนาโดยชิโนวัคไบโอเทคนะครับสัญชาติจีน มีประสิทธิภาพป้องกันโควิด สิบเก้า ติดเชื้อไม่แสดงอาการแค่ ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในการทดลองในบราซิลจากการแถลงยืนยันของคณะวิจัยเพียงพอสำหรับการอนุมัติจากคณะกรรมการควบคุมแบบเฉียดฉิวต่ำกว่าเคยประกาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและต่ำ กว่าข่าวลือสื่อมวลชนที่รายงานก่อนหน้านี้ ล่าสุดถือว่าเป็นความหวังครั้งใหญ่สำหรับบราซิลเนื่องจากวัคซีนโควิด สิบเก้า ของจีนหนึ่งในสองตัวที่ รัฐบาลกลางของบราซิลเตรียมฉีดให้กับประชาชนท่ามกลางการแพร่ระบาดระลอกที่สองในชาติที่มีผู้เสียชีวิตโควิด สิบเก้า มากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐอเมริกา คำแถลงเกิดขึ้นหลังจากที่เว็บไซต์แห่งหนึ่งของบราซิลอ้างแหล่งข่าวสองคน ที่พบเห็นการทดลองระบุวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่พัฒนาโดย ชิโนวัคไบโอเอ็นเทคนะครับมีประสิทธิภาพ โดยทั่วไปไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทดลองขั้นสุดท้ายในบราซิลกระตุ้นให้ ศูนย์การแพทย์เมืองเซาเปาลูนะครับ ซึ่งรวมในการทดลองผลิตวัคซีนได้ออกมาปฏิเสธข่าวโดยระบุว่าเป็นการคาดการณ์ล้วนๆนะครับซึ่งปรากฏว่าตอนนี้วัคซีนโควิด สิบเก้า ของ Pfizer Incorporated กับ BioNTech รวมถึงวัคซีนของ Moderna Incorporated พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพราว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นของสหรัฐอเมริกาล้วนๆในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ในขณะที่ข้อมูล ที่น่าผิดหวังของวัคซีน ชิโนวัคคือการกัดเซาะล่าสุด นะครับความพยายามวัคซีนโควิด สิบเก้า แก่สมาชิกของบราซิลโดยเฉพาะประชาชนนะที่จะฉีด ดินแดนที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กว่า สองแสน รายนะตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดใหญ่ เวลานี้โครงการวัคซีน ทั่วประเทศของบราซิลปรากฏว่าต้องพึ่งวัคซีนชิโนวัคและก็วัคซีนที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับของอังกฤษ นะครับหรือแอสตราเซเนกาแต่ยังไม่มีวัคซีนตัวใดได้รับการอนุมัติจากการควบคุมระเบียบในบราซิลนะครับโควิด สิบเก้า สรุปยังคงติดอย่างหนัก นะครับในทั่วโลกอันดับหนึ่งเป็นสหรัฐอเมริกาอันดับสองเป็นอินเดียและก็อันดับสามเป็นบราซิลในขณะที่ญี่ปุ่นขยายสถานการณ์ฉุกเฉินนะควบคุมโควิด สิบเก้า ครอบคลุมเจ็ดจังหวัด นะครับรัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมขยายสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมเจ็ดจังหวัดรวมถึงเมืองใหญ่อย่างโอซาก้าและโตเกียวท่ามกลางตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่พุ่งสูงขึ้นทั่วประเทศ ญี่ปุ่นมีเชื้อสะสมไม่มากนักเมื่อเทียบกับหลายประเทศผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับมีเพียง สี่พันหนึ่งร้อย คนทว่าจำนวนผู้ป่วยใหม่ที่มีแนวโน้มสูงขึ้นในช่วงฤดูหนาว ทำให้แพทย์ออกมาเตือนว่าโรงพยาบาลที่ มีพื้นที่ติดเชื้อนะครับ หนักเสี่ยงที่จะรองรับไม่ไหวนะซึ่งก็ตอนนี้เขาก็ไปการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งใช้หลักคิดของประเทศไทยนอกจากนี้ ยังมีมาเลเซียฮะก็ใช้หลักคิดของประเทศไทยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยาวไปจนถึงเดือนสิงหาคมก่อนหน้านี้ก็เตรียมไว้ว่าจะอยู่สักประมาณเดือนมีนาคมคราวนี้ล็อกดาวน์ลากยาวประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้วย อินโดนีเซียตอนนี้ก็พบกล่องดำเรียบร้อย นะครับ ใบแรกของศรีวิจารยาแอร์ได้แล้วนะครับสหรัฐอเมริกาเตรียมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปทำการตรวจสอบ นะครับนักประดาน้ำของอินโดนีเซียนะครับสามารถเก็บกู้ กล่องวัคซีนโควิด สิบเก้า ของเครื่องบินศรีวิจารยาแอร์นะครับที่ประสบอุบัติเหตุตกนะครับ ทะเลชวามีผู้เสียชีวิตอยู่หกสิบสองรายขณะที่สหรัฐอเมริกาเตรียมส่งผู้เชี่ยวชาญไปยังอินโดนีเซียเพื่อ ร่วมหาสาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้น ประเด็นที่น่าสนใจในระหว่างนี้จำได้ไหมครับภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นในหลายประเทศ สิ่งที่น่าสนใจคือหิมะถล่มในอุณหภูมิต่ำในสเปนดิ่งขั้วติดลบ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส นะครับประชาชน ทางภาคภาคกลางของสเปน ปรากฏว่าต้องเผชิญกับนะฮะ อากาศหนาวสุดขั้ว นะครับ หลังหิมะตกเมื่อสุดสัปดาห์โดยบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิวัดได้ยี่สิบติดลบถึงยี่สิบห้าองศาเซลเซียส นะครับถือว่าเป็น ค่ำคืนที่เย็นยะเยือกที่สุดของประเทศในรอบกว่าสองทศวรรษ มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเจ็ดรายสืบเนื่องมาจากอากาศที่เลวร้าย นะครับโดยเหยื่อสองรายเป็นคนเร่ร่อนในเมืองบาร์เซโลนากระตุ้นให้เจ้าที่ต้องออกคำเตือนแนะนำให้ผู้สูงอายุ อยู่แต่ในพื้นที่อยู่อาศัย นะครับอุณหภูมิที่ดำดิ่งลงติดลบ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสในเมืองโมลินาเดออาการากอนและก็เมืองเตรูเอลใน ภูเขาทางตะวันออกของมาดริดเป็น ค่ำคืนที่หนาวเหน็บที่สุดของสเปนในรอบ ยี่สิบ ปี นะครับหิมะที่หนาถูกทิ้งไว้โดยพายุ ฟิโลนิมานะครับกลายเป็นน้ำแข็ง นะครับก่อความวุ่นวายในเรื่องของการจราจร นะครับปริมาณหิมะและน้ำแข็งคราวนี้ถือเป็น จำนวนมากเป็นพิเศษ เนื่องจากปกติแล้วฤดูหนาวในสเปนอากาศจะหนาวไม่มากจัดขนาดนี้นะครับ อากาศที่เย็นขั้วต่ำสุดในยามค่ำคืนทำให้ เมืองโมลินาเดอ อารากอนนะครับห่างจากกรุงมาดริดไปทางตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลถึงขั้นเรียกได้ว่าฉายาว่าเป็นไซบีเรียของสเปนเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์แบบนี้ ในภาพรวมเนี่ย นะครับเกิดขึ้นในลาวเกิดขึ้นในเกาหลีใต้ในไทยตอนนี้ฮะก็หนาวฮะ นะบางพื้นที่ก็โดยเฉพาะยอดดอยอินทนนท์ก็ติดลบ นะครับในตัวเมืองเชียงใหม่ในกรุงเทพมหานครในโคราชและอีกหลายพื้นที่เนี่ยนะครับอากาศเลขตัวเดียวฮะ เจ็ดแปด องศาบางจุดก็สิบองศาสิบสององศาในจุดที่หนาวที่สุด นะครับ สถานการณ์โดยรวมในเชิงงานสังเคราะห์นะครับตอนนี้ก็คงจะเห็นชัดว่าภัยธรรมชาติมาอย่างหนักในหลายพื้นที่เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากวันที่ สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระยะเวลาหลังจากนั้นมาไม่เกิน สี่สิบห้า วัน ทุกอย่างก็ทยอยเกิดขึ้นฮะภัยธรรมชาติแบบนี้ในประเทศไทยกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าจะอยู่ที่ประมาณวันที่ สิบเจ็ด นะครับก็อากาศก็จะหนาวเย็นแล้วก็จะกลับมาเข้าสู่สภาวะปกติในประเทศไทยโอกาสที่จะเกิด ภัยการเมืองอีกรอกเหมือนสหรัฐอเมริกาค่อนข้างเป็นไปได้สูงมากนะครับในเชิงสถิติ อย่างไรก็ตามปรากฏการณ์เช่นนี้นะทั่วโลกกำลังเผชิญกับภัยธรรมชาตินะครับก่อนหน้านี้เกิดภูเขาไฟระเบิดเกิดหลุมยักษ์ในรัสเซีย นะครับคราวนี้ก็เกิดอากาศที่หนาวจัด สามสี่ประเทศเกิดขึ้นหนึ่งในนั้นก็เป็นประเทศไทยแต่ไทยก็ไม่ถึงกับหิมะตก เรื่องนี้คือเรื่องราวของการต่างประเทศฮะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
จงจดจำคำพ่อสอนไว้ จดจำให้ขึ้นใจคนไทยทุกคน จดจำไว้แล้วนำไปปฏิบัติตน แนะนำคน ให้ปฏิบัติตาม พ่อสอนว่าให้ทำตน เป็นคนดี ให้รู้รัก สามัคคีทั่วเขตคาม ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดตำช้าเลวทราม ทำเพื่อชาวสยามไม่ใช่ทำเพื่อตนเอง คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่งกับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ ชาติไทยจะได้รุ่งเรือง ดังพ่อตั้งใจ